สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ ตัดแล้วตัดแล้วนะคะ ตัดบ้านแล้วนะคะตอนนี้ตัดแล้ว
ตัดยังตัดยัง
ตัดบ้านแล้วนะ
เดี๋ยวตีครับ
เจ้าของบ้านยังไม่มานี่ตัดเลย
ฮะเดี๋ยวเจ้าของบ้านไม่มาที่ตัดเลยเปล่า
ใช่แล้วก็ไม่ได้คุยกับเจ้าของบ้านด้วยว่า
เออ
จะยกจะย้ายจะอะไร
เออตัดเลย
ทำไมแบบเป็นคือ สิทธิ์เจ้าของที่
ใช่
สิทธิ์เจ้าของที่คือว่าหมดสัญญาเช่าแล้ว
เออ เออ
เกินมาแล้วด้วย
อะไรนะ
<laughs> กูยกออกเลย
ยกกลับไปเลยหมดสัญญาเช่าแล้ว
โอ้ย มึงจะกล้าลงไปนอกที่ดิ
โอ้ยอย่างโหดอ่ะ
ลงไปเลย
กูเริ่มใหม่ได้ไหม
โหดแท้
ไม่ได้
กูเริ่มใหม่ได้ไหม
ลงไปเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเขาเอาหนูไปแขวนเองพี่นาทีไม่เป็นไรไม่เกี่ยวกับพี่
ลงใหม่ได้ไหม โอ้
ตัดเอา
ตัดยังไงวะเนี่ย
โคตรเก่งเลย
เดี๋ยวติดแล้วก็เป็นการรื้อคาดว่าเห็นพรุ่งนี้ไหม
เลือ
เห็นเมื่อไหร่ รอ
ช่างตั้มบอกว่าแล้วแต่อารมณ์
ไม่แน่คืนนี้นะแล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์
เอาอย่ากูต้องมานั่งเฝ้าอย่า
คือทำงานแล้วแต่อารมณ์ไม่ได้ทำงานตามหน้าที่
นั่งเฝ้า
มีเสื้อไหมกูจะมานอนเฝ้า
แล้วแต่อารมณ์กูอ่ะ
รอเอาคลิป
เมื่อครั้งที่แล้วบ่าวต้นขับรถตามไปนะ
เออ
วันนี้เขาไม่ไหวแล้วอ่ะ
รอบนี้ไม่ไหว
รอบนี้ไม่ไหวแล้ว
ลาบแล้วลาบแล้วเข็ดแล้ว
ลาวแล้วเมื่อยแห้ง
ครับการรื้อบ้านพี่ชัยครับพี่ครับ
รอบนี้เขาไม่ไหวแล้วพี่ตั้มผม รอบที่แล้วโอ้โห
มึงวันนั้นนะพี่นะครับตามมึงไปแล้ว
เออ
กูนอนลังเลยไอ้เหี้ยมันจะถึงกี่ทุ่มกี่ยามวันนี้มัน3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วกูจะถึงจะประดงกี่ทุ่มยามวะ
ยังไม่หายเพลียอะไรพี่นาทีหนูอ่ะ
กูเลยคิดว่ายังไงวะ
นอนตั้งแต่ตี 2อ่ะ
เดี๋ยวดูไปนะถ้ากลางคืนก็ไปเบาต้นนะถ้าไปตีนี่บวมไม่รู้จะบวม
บวมแน่
คือเดินไม่ได้แล้วเลย ไปรอบนี้
บวมไม่หมดนะ
แต่รอบนี้บวมแล้วรอบนี้ไม่ไหวแล้ว
เอ้ยข้างขาข้างซ้ายบวมมันอ่ะ
บวม
บวม
ทั้งสองข้างบวมหมดเลย
นี่ ทั้งสองข้าง
บวมหมด
เอามาให้เดินบ่อยนะพวกบวมอ่ะ
อืม เขาให้นอน
เอามาให้เดินเอามาให้เดินบ่อย
สู้ชีวิต ไม่เดินจะทำคลิปได้ไงพี่
นะ
ไม่ใช่ไงพี่ต้องสู้ไง
ไม่ว่าหรอก ต้องชีวิตต้องสู้
ยังไม่ตายพี่ยังไม่ตาย
เออ
อืมใช่
เดี๋ยวมึงโดนอะไรมาหลังคาเดี๋ยวโอ้ นอนมันเชือกอะไรมาเนี่ย
ไปนอนนู่นนะ
ก็เมื่อกี้ไปนอนนู่นจนแบงค์ 500 หล่นน่ะ
นอนยกขา ตีนหาย
มีแบงค์500ใบเดียวหล่น
นะคะตัดไปแล้วนะคะตัดไปแล้วนะคะ
ตัดแล้วครับ
ครับผมนะบ้านเรานะครับ
ดีนะ
อยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวเลือกเลยนะคะทุกทีละส่วนที่ส่วน ของพี่ชายนี่เราไปเป็นตอนๆเนาะ เราไปเป็นตอนๆนะพี่ตั้มเนาะ <laughs> แล้วค่อยไปประกอบที่นู่น <laughs>
อันนี้ตรงนี้ไม่ยกเหรอ
ฮะ
ข้างหน้าตัดไปได้ แต่ตรงนี้
ไม่จะเซอร์ไพรส์พี่ชัยไงก็คือจะย้ายพี่ชัยบอกจ้างย้ายก็คือไม่ได้ระบุว่าจะให้ไปยังไงเราจะแยกชิ้นส่วนไปเลยแล้วไปประกอบใหม่
ยก อ๋อ อ๋อไม่เซอร์ไพรส์แล้วเขาได้ยินแล้วเขาดูคลิปกูแล้ว
<laughs>
มึงเซอร์ไพรส์ยังไงวะ ก็ดูคลิปอยู่
ไม่เขาคิดว่าเราจะเอาไปเป็นหลังเหมือนบ้านลุงจิมไง
อ๋อ
เราจะแยกไปเลย
ขับใส่รถไปไม่ให้เห็นเลยนะ
แต่ละหลังนี่เราจะมีเซอร์ไพรส์ทุกหลังนะ
อ๋อ
<laughs> อยู่ที่พี่ตั้มจะคิดคอนเทนต์
นี่ครับ ใช่ครับ
แล้วคันแล้วหลังนี้จะเอาไปไหมครับ
มีการเซอร์ไพรส์แอดชัยนะครับพี่ครับจาก
ฮะ
หลังนี้จะไปไหมครับเนี่ย
ช่างตั้มนะครับกับ
โอ้ทางนี้ไม่ได้เอาไปนะ
เฮ้ยรังเขียวอ่ะ
เอาเขียวไปด้วย
รังเขียวทุบ
ทุบเลย ทุบอย่างเดียวอ่ะ
<coughs> รูปอย่างเดียว
ทางนี้ทุบ
นี่ครับมีการเซอร์ไพรส์นะครับมีการเซอร์ไพรส์นะครับวันนี้นะครับมีการเซอร์ไพรส์แอดชัยนะครับไม่ต้องเซอร์ไพรส์เขาเห็นเรารู้แล้วเขาดูคลิปรู้
โอ้ยมันเป็นเหล็กไม่ใช่เหรอ
ไม่ ไม่เพราะว่าพี่ตั้มบอกว่ารอบนี้จะเอาไปสามหลังทีเดียวเลย
ฮะ
ฮะ
โอ้ย
ก็เลยต้องเอาไปเป็นชิ้นเป็นส่วนไป
อ๋อ
เอาห้องน้ำไปด้วยไหม
<laughs> ห้องน้ำไม่
เอาน้ำไว้นี่
พี่ชัยเขา
ให้
บริจาคให้พอลลี่
ไม่เพื่อเรามาเข้ากันได้
ก็ขอบคุณพี่ชัย
เอาว่า
ห้องน้ำนะบริจาค
ด้วยนะ
เพื่
ให้ยายซอก็ได้นะคะ
อเรามีตลาดตรงนี้เราก็เข้ากัน
ใช
จะไปไง
่
ยายซออยู่ใกล้
จะไปยังไงอ่ะห้องน้ำ
บริจาคให้ยายซอก็ได้
ห้องน้
ไม่ต้องเดินมานี่นะ
ำเดินมา
เราก็เดินมาได้กับเหมือนกันอะไร
ก็ได้ใช้ส่วนตัวไหมหรือยังไง
ได้ใช้ส่วนตัว
แล้ว
ถ้ายายซอไม่จะไป
ส่วนเราแล้วแต่นะ
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวบ้านใหญ่เขาก็มายายซอนะก็ได้ใช้เฉพาะหน้าหนาวนั่นแหละเพราะว่าน้ำอุ่น
หน้าหนาว
อืม
ถ้าหน้าร้อนก็ไม่เป็นไรอ่ะอาบที่ไหนก็ได้
หน้า
นะ
แต่
หนาวนี่ต้องอาศัยน้ำอุ่น
หน้าหนาวนี่คือต้องไปจ้างพี่แดง
ต้องไปหยอดเหรียญห้องน้ำพี่แดง
ต้องไปหยอดเหรียญ
พี่แดง
อ่ะ
ครั้งละ10 บาท
รอบละ10 บาท
จ้า
มันหนาว
จ้า ช่วยค่าไฟพี่แดง
จ้าแต่ก่อนน่ะหยอดที่ละ10 บาท
<laughs> คืออาบน้ำเย็นไม่ไหวอะเนาะ
ไปประจำ ใช่มันหนาวปีก่อนนั่นหนาวมากเลยเนาะที่มาใหม่ๆน่ะหนาวมากเลยหนาวนานด้วย4
เออ
เดือนน่ะ โอ้โหมันหนาวทั้งลมทั้งหนาวเลย
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วไม่หนาวปีที่ผ่านน่ะ
ปีก่อนนะเนาะ
ปีที่มาใหม่ๆที่เรานั่งกินหมูกระทะตรงนู้นน่ะ
หรือแล้วครับตัดแล้วครับพี่ครับ
เรียบร้อยตัดแล้ว
นะครับมีการเซอร์ไพรส์พี่ชัยนะครับจากพอลลี่กับช่างตั้มนะครับรอดูแล้วดีครับว่าจะมีการเซอร์ไพรส์อะไรก็รอติดตาม
ตัด
พี่ตั้มบอกว่าจะเอาไปเป็นตอนๆนะคะ
ใช่นะครับ
หลังนี้นะคะ
ไม่ใช่ตอนนะครับ
เป็นเนื้อเลย กินสองตอน สองสามตอน
นี่คือครับก็จะเป็นการรื้อนะสิครับเรา นี่ตีนะ
ทำเป็นตอน
รอดูสิครับรอดูครับ
ก็ฝากถึง แอดชัยด้วยนะคะ มาเคลียร์ค่าไฟค่อยเดือนสุดท้ายด้วยนะคะ นี่คือหน่วยไฟนะจ๊ะ หน่วยละ5 บาทคูณเข้าไปจ้า มาเคลียร์ค่าไฟกับพอลลี่ด้วยนะจ๊ะ
พูดกันได้ก่อน
นะ
มาแล้วท้องใหญ่มาแล้ว ท้องใหญ่มาท้องใหญ่มา
ช่องใหญ่มาแล้ว ช่องใหญ่แห่งกกอก
โอ้ยช่องแกมาแล้วช่องแกมาแล้วออกจากป่ามาแล้วออกจากป่ามาแล้ว
โน่นมาด้วยนั่นน่ะ
เตี้ยมา
อันนี้บริการ
มาด้วยอ่ะ
อันนี้บริการตามเมื่อกี้
บริการ หน้าหวาน
เนี่ยเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ หาตัวยาก
ช่องใหญ่มาแล้วออกจากป่ามาแล้ว
บริการหน้าหวาน
สวัสดีพี่แดงสวัสดีครับ
มาเจอกันอีกแล้ววันนี้ครับ
ออกจากป่ามาแล้วออกจากป่ามาแล้ว
วันดีตัวเอง
พี่แดงบอกหน่อยว่าวันนี้ไม่มีตลาดนะ
อ๋อวันนี้ไม่มีตลาดเหรอ
มายังไง
ไม่มี
มากัน
อ่ะ
มายังไงอ่ะ
ไม่ เขาติดใจ
ติดใจเหรอ
อยู่นะ
ใจ
จะติดใจอยู่นะใจเย็นๆใจเย็น
ติดใจ
ติดใจ
ให้เตรียมตัวไปผลิตให้เยอะๆเอามาเป็นไอ้นี่เลยเป็นไอ้กล่องเลย
ใช่
เป็นรถ10 ล้อเลยเอามารถ10
อ่า
ล้อเลย
พี่แดงผมเอาจ่ายตังค์ป้าซอไว้นะให้พี่แดงกินข้าวฟรีมื้อนึง
ฮะ เหรอ
ว้าว มีแต่พี่แดงเหรอ
ทำไมไม่ได้หมดแล้วเนี่ย
ได้หมดนะ
ได้หมดนะเห็นไหม
นี่ครับยอดขายปังเลยครับถล่มทลายทะลุ
นี่ยอดขายมันได้
ถล่ม
ทะลุ
นะ
ทลายทะลุทะลวง
ทะลวง
ใช่ไหมช่วยกันโปรโมท
ใช่
มันจะได้
นี่ครับนี่ก็เป็นยูทูบเบอร์บริการ
ขายได้ดีๆนะ
อาทิตย์หน้าเจ๊ซอจะทำข้าวมันไก่ไก่ทอดค่ะ
ค่ะนี่นะคะ
สนับสนุนเจ๊ซอด้วยนะคะ
แค่นั้นเอง สร้างน้ำใจให้กัน
แต่เราต้องย้ายมา
คนละมื้อ
เราต้องย้ายมาตรงนี้นะเดี๋ยวนะ
ย้ายมาหน้าบ้านยายซอเลยค่ะยายซอต้อนรับจ้
นี่ เมื่อกี้ผมให้ต้นไป500 นะ
นั่น
า
ให้ผมให้ต้นไป500เมื่อกี้
เอ้า ค่าอะไรเนี่ย
ฮะมันทำหาย
ค่าอะไร ฮะ
ฮะ
มันทำหล่น
ทำอะไรหล่น
มีตังค์อยู่ 500ทำหล่นน่ะเราคิดดู
ผมเจอ
เอ้าหล่นตรงไหน
หล่นต้นมันนอนนั่นน่ะ
ตรงที่ผมไลฟ์สดนั่นแหละ
เหรอ
เอาแล้วค่ะแล้วใครอยู่แถวนั้น
พี่แดง
นี่ไงพี่แดงเก็บได้
อ๋อพี่แดงเก็บได้
โอ้นี่เขาเก็บได้เนาะโอ้โห
ผมเห็นเนี่ย
มันบ่นอยู่เมื่อเช้านี่ไม่มีตังค์
ผมเห็นอยู่ว่า
ตังเยอะเกินเนี่ย
ถ้าไม่ใช่ทัพภูถ้าไม่ใช่ภูก็พี่แดงผมถามป้าซอป้าซอบอกทัพภูเอาเงินเหรียญมาจ่าย งั้นต้องเป็นของต้นแน่เลย
ก็บอกว่ามีอยู่สองคนนั่นแหละ
ถือว่าโชคดีมากเลยนะเนี่ย
เออ
เราบอกว่ามี
ไม่เจอมิจฉาชีพ
มันน้อยไป
โอ้
น้อยไปไม่เอา
เราบอกว่ามีอยู่สองคน
มันน้อย
มันน้อยนะ
500น้อย
ไม่แต่ว่าที่นี่ปกติจะ
ก็ให้เงิน เอาตังค์เหรียญมาจ่ายแต่ไอ้ต้นน่ะ
ที่หลังลืมสักล้านหนึ่งนะ
อะไรอะไรก็ตามที่มาที่หล่นอยู่แถวนี้ก็จะไม่ค่อยหายหรอก
ค่ะ
เรารู้
ประจำ
เออ จะมี คนเก็บไว้อยู่แล้วไม่ค่อยมีอะไรหาย
เขา 500เขาใช้เป็นอาทิตย์
โอ้ใช่ไหม
อ่ะจริงไง
เหรอ
ใช้เป็นอาทิตย์
ก็วันนี้
แล้ว
พี่แดงมีกี่วัน
ก็ไม่ได้กลับบ้านน่ะ
500กี่วัน
นี่
ไม่กลับ
อ้าวก็เราจะกลับ
500เหรอโอ้ย
พี่แดง
เช้าเนี้ย
500 หลายวันอยู่ 2 วัน3วัน
ไม่เอาไม่กลับแล้ว
อ่ะจริงอ่ะ
นึงละ
ยิ่งรู้ว่ามันเป็นของเบาต้นผมยิ่งไม่อยากได้
เอาผมใช้ไม่ค่อยเปลืองมากนะถ้าไม่ออกไปตลาด
เอาไว้มันไปซื้ออินซูลินมาฉีด
เหรอ
จริงอ่ะ
อย่าพูดผิดนะ
เออ
อย่าพูดผิดนะ
มาฟอร์มาลีนนะพี่มานา
เออ
อินฟาลินใช่ไหม
พี่มานาบอกเอาฟอร์มาลีนมาสีพี่มานา
เนี่ย
ฟอร์มาลีนก็ตายแล้วน่ะ
ไม่นั้นก็ ว่านะไม่
ตายดิ
เออกันเน่าน่ะเลย
ถ้า ฟอร์มาลีนก็คงจะเป็นโจทย์คุณน่ะเนี่ย
อ๋อ
โจคนไหนล่ะโจทย์เยอะเหลือเกิน
เยอะเยอะ
ผมโจทย์เยอะคนไหนอ่ะ
เยอะ ชวนผมไปไหนผมไม่ไปด้วย
กูลูกหลง
ผมกลัว
เนี่ยยิงผิดตัว
ยิงมิดตัว
ผมกลัว
ยิงผิดตัว
พี่แดงดูไอ้เตี้ยสิ
นะ
อ้าวร้อนน่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างตั้มกกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
นั่นคือหมามีความ หมา